สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแก้บนนะครับผมที่ว่าได้ใบดำวิ่งรถเอ้ยวิ่งรอบรถร้อยรอบครับผม
จัดไปครับผม
ครับผมติดตามชมครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับ บาย นี่ครับ รู้สึกไงบ้างสิบรอบแล้วสิบรอบแล้ว
ครอบแหลก
ไปไปวิ่งไป เหงื่อเต็มตัวครับผม เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
สี่สิบ
สี่สิบแล้ว ไปวิ่งไปวิ่งไป สี่สอง เหงื่อเริ่มเยอะเว้ยเหงื่อเริ่มเยอะเว้ย ผ่านไปยี่สิบนาที
หกสิบเอ็ด
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โคตรเหนื่อยเลย อีออนมึงจำไว้เลย
<laughs> เนี่ยครับไอ้คำว่ามึงเชื่อกูเนี่ย ชิบหายไปกี่รอบแล้ว
ชิบหายทั้งหมดแล้วครับ
เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว
ไปเลยก็หกสี่
หกสี่เองเหรอ ไปไว้ หกห้านะ เท่าไหร่แล้ว
นะ
เท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้หกห้าหกหก หกเจ็ดเมื่อกี้หกเจ็ด
หกเจ็ดเออไป
ไปนี่ก็หกแปด
ทุกคนรอดูอยู่แล้ว นี่ครับ ช่วยนอนนายไลฟ์สดการ
เข้าไป ไลฟ์เหรอ
เดี๋ยวกำลัง
ใบดำเป็นเหตุสังเกตได้
ไปพร้อมกันเลย ไลฟ์แล้วไลฟ์ละ เจ็ดห้าแล้วเหรอ ไปเจ็ดห้าไป นี่ครับ วิ่งแก้บนหนึ่งร้อยรอบ นอนนายจับใบดำ ไปวิ่งเขาหน่อยดีกว่ากลัวเขาเหงา ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง ของพี่ไม่มีคนดูเลิกไลฟ์แล้ว
อะไรทั้งนั้นช่างมันตัวฉันไม่เคยความรักหรือว่าความฝันตื่นมาเธอก็หายไปเธอเคยฉันยืมตัวเธอมากอดไว้เธอเคยฉันยืมพื้นที่ที่ปลอดภัยเธอเคยฉันยืมเรื่องราวมากมายเธอเคยฉันยืมแต่ว่าวันนี้เธอหายไป
แปดสิบหกเอง
ให้ฉันไม่มีน้ำยาจะคอยเธออยู่กับฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากเมาเพราะคืนยาเอาไม่ให้ตายแต่ความรักที่ยืมมา แต่มาขอสักพักไม่นานต้องคืนให้เขาไป สัญญาที่ให้ฉันไว้ มันไม่ได้มีอยู่จริงเธอมาเอามันคืนไป พยายามจะลืมจะพยายามจะคิดแล้วที่ยืนเข้ามาขอโทษอีกทีที่ดึงเธอเข้ามาคนที่ไม่จริงใจมันไม่เคยเข้าตาและการที่มีเธอมันไม่ได้ดีเท่ายาอยู่คนเดียวฉันก็
แปด อีกสิบสอง
insane แต่เธอก็ไม่คิดว่ามีเพลงฟังให้เธอไปคิดถ้าเธอได้ยินเพลงมันก็ทรมานที่พยายามจะยิ้มเองกลับเธอไม่ได้ฉันกลับเธอไม่ได้แต่บางอย่างมันหายมันหาไม่ได้ง่ายรู้ว่าได้ right now อยากให้เธอมานั่งที่แขนซ้าย
แล้ว ไป
right now ฉันน้ำตาที่ไหล
เท่าไหร่แล้ว
เหลืออีกเก้า
อีกเก้าไว้อีกเก้าไว้
กูติดทหารซะดีอย่างเงี้ย
ไปอีกแค่เก้าครั้งไป ที่มาคำว่าแรงต้นแผ่วปลาย เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
เหลืออีกแปด
เลขแปด ขอสอบถามนะครับตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับ
อย่าหาทำนะ
ทำไมครับ
ฮะ
ทำไมครับ
ชิบหายกันหมดแล้ว เหลืออีกเจ็ดแล้ว
อีกเจ็ดแล้วใกล้ความสำเร็จแล้วไป โอ้
เหลืออีกหก
วิ่ง วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูน
ฉันจะเป็นฮีโร่ให้เธอไปเฝ้าที่โชว์ฉันรอเธอมาเป็นปีเธอคงไม่คิด
เย่
ไม่ชอบในวันที่เธอนั้นหายไป
วิ่งถลังโคตรเหนื่อยเลย
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
เหลืออีกสี่
เย่เท่าไหร่แล้วเก้าสิบหก เก้าสิบหกกันนะครับผม ลง YouTube เลย อีกสามนะครับผม เติมน้ำครับผมเติมน้ำหม้อน้ำเดือดครับ หม้อน้ำเดือดแล้วเติมน้ำหน่อย อีกแค่สามเองไป เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว
ไปนี้ก็เหลือแค่หนึ่ง
อีกแค่หนึ่งใช่ไหม
เหลือหนึ่ง
เหลือแค่ครั้งเดียวแล้วครับผม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ๊ครบหนึ่งร้อย
นี่คือสภาพเราลูกขา
รู้สึกไงบ้างครับ
ฮะ
รู้สึกไงบ้าง
ขอให้มีงานทีเฮ้อะไม่ล้าง
ดูสภาพครับ โอ้โห
ลูกขา
อย่าหาทำนะ
เวลากันไปก่อนครับวันนี้ใบดำ
โอเคครับผมเดี๋ยวลงคลิปให้บ๊ายบาย